ก่อนตายนะครับ ถ้าอยากมีความสุข ต้องรู้เรื่องนี้ หลายคนนะครับ เวลาที่จะมีความสุขทั้งทีเนี่ย ก็จะมีข้ออ้างว่า ก็แฟนเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยไม่มีความสุข ก็สามีเป็นแบบนี้ก็เลยไม่มีความสุข ก็ลูกเป็นแบบนั้นก็ไม่มีความสุข เจ้านายเป็นแบบนี้เขาก็เลยไม่มีความสุข สังเกตไหมครับว่าคนส่วนใหญ่มักจะพยายามฝากความสุขไว้กับคนอื่น แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครแคร์ความสุขของเราเท่ากับตัวเราเองครับจำไว้นะครับว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เราปรับตัวได้ง่ายที่สุดคือตัวเราครับ ไม่ใช่ปรับคนอื่น ลูกเราเขาอาจจะไม่ได้เรียนเก่งแบบที่เราอยากให้เขาเรียนเก่งนะ แต่ผลสุดท้ายเรามีความสุขในการเลี้ยงเขาได้ครับ ให้เขาเติบโตตามศักยภาพของเขา แฟนเราเขาอาจจะไม่ได้สนับสนุนเราในการลดความอ้วน อาจจะกระแนะกระแหนเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเสียความสุขไปกับคำพูดของเขาครับ เราก็ดูแลตัวเราเองครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาพูดแบบนี้เราก็ไม่คุยด้วย ทุกครั้งที่เราปฏิบัติแบบไหนกับคนรอบข้าง คนรอบข้างก็จะปฏิบัติแบบนั้นกับเราครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ผมสอนลูกสาวผมแบบนี้ง่ายบอกว่าถ้าเพื่อนคนไหนแกล้งเรา เราไม่เล่นด้วย และไม่พูดกับเขาเลย ผลสุดท้ายเพื่อนคนนั้นจะไม่แกล้งเรา เพราะว่าเราไม่ยอมคุยกับเขาเลย ทำให้เขาเหมือนเป็นอากาศบนโลกใบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปฏิบัติแบบนี้กับคนรอบข้าง คนรอบข้างก็จะปฏิบัติกับเราในแบบที่เราอยากให้เขาปฏิบัติกับเขาเช่นกัน แต่ถ้าเรายอมให้เขาอย่างเช่นเขาแกล้งเรา แล้วเราก็ทำเป็นเจ็บปวด ทำเป็นตอบสนองตามที่เขาอยากให้เรารู้สึกอย่างเช่นเขาอยากให้เราเจ็บใจเราก็แบบโกรธให้เขาเห็นเขาก็ยิ่งอยากแกล้งเราอีกนะครับ ดังนั้นจงนะครับอย่าฝากความสุขของเราไว้กับคนอื่น มีอะไรก็ตามเกิดขึ้นนะครับ จงแก้ไขที่ตัวเราเองก่อน ถ้าเราแก้ไขที่ตัวเราเองก่อนทุกอย่างนะครับ เราจะสามารถเนรมิตความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไง เราจะเป็นผู้กุมชะตาชีวิตกุมความสุขของเราเองนะครับ ดังนั้นให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีความสุข ผมขออวยพรนะครับ ให้ทุกคนนั้นมีสติปัญญาที่จะสามารถก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้ แล้วก็ทำให้ตัวเองกลับมามีความสุขอีกครั้งได้ครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าผมหมอทีม Dr.Team นั่งเฉยๆก็ผอมได้ครับ สวัสดีครับ